สวัสดีครับ ปลายปี 2020 ที่ผ่านมา Apple เปิดตัว iOS 14 พร้อมคุณสมบัติใหม่ล่าสุด App Tracking Transparency หรือความโปร่งใสของแอป ในการติดตามข้อมูลของผู้ใช้ ทั้งบนแอปและเว็บไซต์ เพื่อปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ ป้องกันไม่ให้แอปต่างๆ ติดตาม และแอบเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้ใช้ ทั้งบนแอปและเว็บไซต์ เช่น ข้อมูลอายุ ตำแหน่งสถานที่ที่เราอยู่ที่เราไป ข้อมูลสุขภาพของเรา นิสัยการจับจ่ายใช้สอย ชอบดูเว็บเนื้อหาแบบไหน และอื่นๆครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้สามารถถูกนำมาใช้ติดตามเราได้อย่างที่คาดไม่ถึงเลยครับ เช่น การแท็กรูปของเรา ติดตามดูว่าเราไปออกกำลังกายที่ไหน ชอบไปช้อปปิ้งที่ไหน ติดตามและรับรู้ตำแหน่งของเรา แล้วให้ร้านค้าต่างๆ รอบตัวเราสามารถแสดงโฆษณา ยิงโฆษณาต่างๆ มายื่นข้อเสนอเราได้ครับ แต่บางแอปก็เอาข้อมูลของเราไปใช้มากเกินความจำเป็น โดยที่เราไม่รู้และไม่อนุญาต เช่น การขายข้อมูลส่วนตัวของเราให้กับบริษัทโฆษณา ซึ่งแอปหรือเว็บไซต์เหล่านี้ไม่เพียงที่จะพยายามเก็บรวบรวมข้อมูลของเราให้มากที่สุด แต่ยังรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของเราเข้าด้วยกัน เป็นโปรไฟล์แบบดิจิทัลเฉพาะบุคคล เพื่อจะขายให้คนอื่นๆ บริษัทต่างๆนำไปใช้ ทั้งการใช้เพื่อแสดงโฆษณา และยิ่งกว่านั้นคือ การคาดเดาพฤติกรรมและการตัดสินใจของเราอีกด้วยครับ เช่น ทดสอบยิงโฆษณามาแสดง เพื่อดูว่าเราตอบสนองต่อสินค้าที่เราชื่นชอบ และมีการตัดสินใจซื้อมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นยี่ห้อนี้ แบรนด์นี้ หรือมีส่วนลดพิเศษ เราซื้อง่ายขึ้นหรือไม่ จากนั้นก็เก็บรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อปรับโฆษณามาแสดงใหม่ ให้ตรงกับแบรนด์ที่เราชื่นชอบ พร้อมยื่นข้อเสนอส่วนลดให้ทันที เพราะครั้งก่อนหน้านี้ พอมีส่วนลด เราก็ตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้นครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้และไม่อนุญาตให้นำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ กลายเป็นว่าข้อมูลส่วนตัวของเรามีไว้ขาย และเรากลายเป็นสินค้า กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกขายโดยไม่รู้ตัวเลยครับ ซึ่งคุณสมบัติ App Tracking Transparency หรือความโปร่งใสของแอปในการติดตามข้อมูลนี้ ออกแบบมาให้ผู้ใช้เลือกได้ง่าย ๆ ว่าจะอนุญาตให้แอปติดตามได้หรือไม่ครับ บางคนที่ชอบให้มีโฆษณาที่สนใจแสดงขึ้นมาบ่อยๆ ก็เปิดได้ หรือคนที่ไม่อยากให้ข้อมูลส่วนตัวหลุดไปยังคนอื่นๆ บริษัทอื่นๆ ก็สามารถเลือกที่จะไม่อนุญาตได้ครับ ซึ่ง Apple ให้เราเลือกได้อย่างยืดหยุ่น ให้ข้อมูลของเราอยู่ในการควบคุมของเราอย่างแท้จริง ซึ่งในการเปิดให้อัปเดต iOS 14.5 ตัวเต็ม Apple ก็เปิดใช้คุณสมบัตินี้อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยเมื่อเราเปิดใช้งานแอปใด ๆ ที่ตัวแอปถูกออกแบบมาเพื่อให้มีการติดตามข้อมูลของเราได้ หน้าจอในการขออนุญาตติดตามจะแสดงขึ้นมา โดยตัวแอปจะต้องขออนุญาตในการติดตามกิจกรรมของเราทั้งในแอป และเว็บไซต์ของบริษัทอื่น ๆ หรือไม่ และยังต้องบอกเหตุผลในการติดตามด้วยครับ เช่น การแจ้งเตือน การแสดงโฆษณา เป็นต้น ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเลือกได้ว่าแอปนั้นๆ จะสามารถติดตามเราได้หรือไม่ ถ้าไม่อนุญาตให้ติดตามก็ให้แตะเลือกบอกแอปไม่ให้ติดตาม หรือถ้าให้ติดตามได้ก็แตะอนุญาตได้ครับ ถ้าเราไม่ให้ติดตามก็สบายใจได้ว่าข้อมูลส่วนตัวของเราต่างๆ จะไม่ถูกเก็บ ไม่ถูกรวบรวมนำไปใช้นำไปขาย โดยที่เราไม่อนุญาตอีกต่อไปครับ ซึ่งหน้าจอในการขออนุญาตติดตามนี้ บางแอปที่เราติดตั้งไปก่อนหน้านี้จะไม่แสดงขึ้นมานะครับ ต้องลบแอปแล้วลงใหม่ถึงจะแสดงขึ้นมาอย่างถูกต้อง ซึ่งอาจต้องรอให้ทางผู้พัฒนาแอปทำการอัปเดตแก้ไขก่อนครับ ในตัวอย่างนี้สมมุติว่าผมจะอนุญาตให้ติดตามได้นะครับ โดยหลังจากที่เลือกไปแล้วในภายหลัง ถ้าเปลี่ยนใจก็สามารถเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนใหม่ได้ครับ หรือจะปิดไม่ให้แอปใด ๆ เลย ติดตามก็ทำได้ง่าย ๆ เช่นเดียวกัน วิธีการก็ง่ายมากๆครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆเปิดการตั้งค่า จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะการติดตาม เพื่อนๆจะเห็นรายการแอปต่างๆ ในเครื่องที่มีการขอติดตาม พร้อมสวิตช์ในการเปิดหรือปิดการอนุญาต ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปตั้งค่าสำหรับแต่ละแอปได้ตามต้องการ หรือถ้าต้องการปิดไม่ให้แอปทั้งหมดติดตาม ก็สามารถแตะปิดสวิตช์อนุญาตให้แอปขอติดตามได้เลยครับ เมื่อแตะปิดสวิตช์นี้เมนูจะแสดงขึ้นมาถามยืนยัน ถ้าเพื่อนๆต้องการให้แอปติดตามได้ต่อไป ให้เลือก อนุญาตให้แอปติดตามต่อไป หรือถ้าต้องการปิดไม่ให้ติดตามได้อีกต่อไป ให้แตะบอกให้แอปหยุดติดตาม เพียงเท่านี้แอปทั้งหมดก็จะไม่สามารถติดตามข้อมูลของเรา เก็บรวบรวมข้อมูลของเราได้อีกต่อไปครับ ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเพื่อนๆปิดสวิตช์อนุญาตให้แอปขอติดตาม ก็จะไม่มีแอปใดๆ สามารถติดตามข้อมูลเราได้ครับ รวมถึงแอปใหม่ๆที่เพื่อนๆติดตั้งเพิ่มเติมหลังจากนี้ ก็จะไม่สามารถติดตามเก็บรวบรวมข้อมูลของเราได้อีกเช่นกัน จากนี้ไปการใช้งาน iPhone และ iPad ก็ทำได้มั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น ว่าแอปต่างๆ จะไม่สามารถแอบติดตาม แอบเก็บข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งในแอป หรือในเว็บไซต์ต่างๆ ได้ ไม่สามารถนำข้อมูลของเราไปใช้นำไปขาย โดยที่เราไม่รู้ หรือเราไม่อนุญาตได้แล้วครับ เพื่อนๆรีบไปเช็ค ไปตรวจสอบ ไปตั้งค่ากันได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆเจอข้อความแจ้งขออนุญาตนี้เพิ่มเติมในแอปอะไรที่ใช้งานกันบ้าง คอมเมนต์มาแชร์ข้อมูลที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ